สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ การอธิบายคำศัพท์ในบทเรียนนะคะ อันดับแรกเลยคือ อ่านสำรวจคำค่ะ แล้วก็อ่านสำรวจคำในเรื่องที่เราจะเรียนรู้นะคะในบทเรียนค่ะสอง รวบรวมคำศัพท์นะคะ ก็คือคำศัพท์คำไหนที่เราไม่ทราบความหมาย เราก็รวบรวมคำศัพท์นั้นนะคะ เพื่อหาความหมายค่ะ ต่อไปนะคะ พอเรารวบรวมเสร็จนะคะ เราก็มาค้นหาความหมายของคำคำนั้นค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้นะคะว่า คำนั้นหมายถึงอะไร หมายความว่าอะไรนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สี่ก็คือถอดคำประพันธ์ค่ะ ถ้ามันเป็นบทร้อยกรองนะคะ ก็คือบทร้อยกรองบางคำ คำบางคำในบทร้อยกรอง เราไม่สามารถรู้ความหมายได้ใช่ไหมคะ อ่า ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหาความหมายของคำ เราถึงจะมาถอดคำประพันธ์ได้ว่า บทนี้เขากล่าวถึงอะไรนะคะ อ่า การอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียน ทำไมเราถึงต้องอธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนใช่ไหมคะ หนึ่ง เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำค่ะ เข้าใจความหมายของคำนะคะ คำศัพท์ เข้าใจความหมายของเรื่องที่เราอ่านนะคะ อ่า อ่านเรื่องได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วค่ะ อ่า วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ นี่ไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะคะ นักเรียน รู้คำรู้ความหมาย อ่ะ นักเรียนมาดูพร้อมกันนะคะ คำว่ากองกูล นักเรียนคิดว่า คำว่ากองกูลหมายถึงอะไรคะนักเรียน อ่า ตอบได้ไหมคะ กองกูลหมายถึง กองไฟค่ะ อ่า ใครตอบใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ บุญญาธิการ บุญญาธิการนักเรียนคิดว่าหมายถึงอะไรคะ หมายความว่าอะไรเอ่ย อ่า หมายถึงบุญที่ได้กระทำไว้มากยิ่งนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าอาจิน อาจินหมายถึงอะไรคะนักเรียน อาจินหมายถึง เป็นปกติเสมอๆนะคะ ต่อไปค่ะ อางขนางนะคะ หมายถึงอาย ขวยเขินนะคะ วันนี้เราก็ได้ความความหมายของคำศัพท์ไปแล้วทั้งหมดสี่คำนะคะ ซึ่งแต่ละคำนะคะอยู่ในหนังสือเรียนของเราค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ อ่า วันนี้ก็มีแบบฝึกหัด อันนี้ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนหาความหมายของคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มีทั้งหมดสามคำ ให้นักเรียนหาจากความหมายจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ ซึ่งจะอยู่ ด้านหลังสุดเลยนะคะ คำ คำศัพท์อยู่ด้านหลังสุดเลยค่ะ มีทั้งหมดสามคำนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ